สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านทุ่งหลวงนะคะ เราเดินออกมาตั้งไกลนะคะเพื่อนมา เราเห็นดอกตะบองเพชร บ้านของนาก็สวยมากเลยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของบ้านถ่ายแล้วนะคะเพื่อน FC เป็นตะบองเพชรป่าที่ดกที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะเพื่อน FC ไปเลยค่ะนะคะข้างหน้าเรานั้นก็คือตะบองเพชรหรือแคคตัสใหญ่นะคะเพื่อนเห็นไหมคะ นี่ สวยงามเลยนะคะ ดอกเขาดกเกือบคือมัน เรามาถึงตรงนี้ก็จะสายแล้วค่ะ ดอกก็จะวาย แต่ว่าดอกเขาก็กำลังจะหุบแล้วนะคะ นี่ เราเห็นอยู่ที่สุรินทร์นะคะ แต่ว่าสุรินทร์ไม่ดกเท่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อน FC นี่เป็น กระบองเพชรโบราณนะคะ พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ที่ เกือบจะ ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็คงจะตัดนะคะ แต่ก่อนบ้านแอดปลูกนะคะเพื่อนๆก็จะปลูกไว้ในรั้ว นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปลูกแล้วนะคะ เนี่ย ดอกเขาจะโรยแต่เขาก็ยังสวยอยู่นะคะ เรามาเก็บความดกความยิ่งใหญ่ของเขาไว้นะคะ เป็น กระบองเพชรพื้นบ้านนะคะ อันนี้พิกัดอยู่ที่ บ้านทุ่งหลวงตำบลทุ่งหลวงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อน เนี่ย เฮ้ยใช่ไหม อ๋อตำบลห้วยตึกชูพ่อบอกว่าบ้านทุ่งหลวงตำบลห้วยตึกชูนะคะ เราก็นึกว่าเป็นตำบลทุ่งหลวงนะคะเพื่อนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพ่อคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ อันนี้คุณพ่อเป็นเจ้าของสวนนะคะหนูทักทายคุณพ่อนะคะ หนูมาจากสุรินทร์นะพ่อ อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะพ่อค่ะพอดีมาหาลูกชายก็เลย เห็นไม่หลายวันแล้วแหละว่าจะยังไงก่อนจะกลับบ้านจะมาถ่ายว่าพรุ่งนี้นางจะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ ค่ะนะคะ ก็คุณพ่อก็เจ้าของบ้านนะคะอนุญาตให้เราได้ถ่ายทำค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ สวยไหมคะ ขนาดเรามาตอนที่จะวายแล้ว เนาะ ก็มันหุบนะคะเพื่อนถ้าแดดขึ้นมันก็จะหุบแบบนี้นะคะ นี่ พ่อคือบอกเก็บแก้วเหรอพ่อ
ก็แก้วจนอิ่มแล้วล่ะ
อีหลาสิขอจักสี่ดอกไปแจวเลยพ่อนี่
ได้ครับเอาหลายก็ได้ก็ได้
อ๋อนะคะเดี๋ยวสิ ขออีพ่อเพิ่นเก็บไปแจวนะคะเพื่อน ค่ะวันนี้นะคะ เราพามาชมต้นตะบองเพชรซึ่งเป็นตะบองเพชรโบราณนะคะเพื่อนๆ ก็บ้านคุณพ่อก็จะปลูกหลายอย่างเลยนะคะ นี่ ก็มีดอกไม้มีตะบองเพชรด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆเราจะพาไปชมเห็ดบานค่ำนะคะ ที่เกิดในขอนมะพร้าว เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ
ครับ
อันนี้เห็ดโคนมะพร้าวนะคะเพื่อนเขาจะเรียกว่าเห็ด
ดังถอย
บานค่ำนะคะ
ถอยถอยออกดิถอย
ตอนเช้าเขาก็จะตูม
เร็ว
เย็นเขาก็จะบานนะคะ
ถอยออก
เขาจะเรียกดอกบานค่ำบางหมู่บ้านเขาก็จะกินนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บ คือไม่ต้องกินหรอกดูเป็นไม้ประดับ ดอกไม้ประดับดีกว่า <laughs> เขากินได้นะคะ ถ้าขึ้นกับต้นมะพร้าวเขากินได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูเห็ดเดี๋ยวเราจะไปดูตะบองเพชรต่อเพราะว่าวันนี้มา มีขมุกด้วยนะคะ บ้านพ่อ มีขมุกด้วย โอเคมีส้มโอโอ้บ้านพ่อคือมีหลายอย่างค่ะพี่พ่อ ค่ะต้นไม้ ก็ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆนู่น ตะบองเพชรนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์โบราณพ่อปลูกนานแล้วบ่
ประมาณ3 ปี
3 ปี มีคนมาขอซื้อติ่งมันไหม
เขาแต่ที่แรกเขาว่าจะซื้อทั้งหมดเนี่ย
อ๋อเหรอคะ ไม่เห็นมาบ่หรือยังไง
เลยไปขาย ไม่ แม่เขาไม่ขาย
อ๋อแม่เขาไม่ แกเก็บไว้ดู
นั่นแหละ
มันจะหายากแล้วพ่อก็พ่อก็ตัดลงอย่าให้มันสูงเยอะ บอกว่า
ก็มีเที่ยวหนึ่งทหารมาขอไอ้ไปสองกีบ
ค่ะ
ข้างหลัง
ก็ให้เขาไปก็ถอนลงก็ได้พ่ออย่าให้มันสูงไปกว่านี้มันจะ อันตรายนะพ่อเนาะดูแลยากเพราะว่าถ้า ตะบองเพชรเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะปลูกริมรั้วนะคะสมัยโบราณเขาจะไม่มีลวดหนามนะคะเพื่อนบ้านเอ็กเขาจะปลูกเลยนะกันรั้วเลยนะคะไม่ให้ใครเข้ารั้วได้นะคะเป็นไม้ที่มีประโยชน์นะคะแต่ว่าช่วงเดี๋ยวนี้เขาจะ ไม่ค่อยมาปลูกกันเพราะว่าเขาจะทำรั้วกันสมัยแต่ก่อนเราไม่มี เสาระเนียดนะคะไม่มีลวดหนามนะพ่อเนาะเขาก็จะปลูกไว้ข้างรั้วนะคะเพื่อนแล้วก็จะแต่งนะคะอันนี้บ้านแอดปลูกไว้เป็นรั้วเลยล้อมรั้วเลยทีนี้ก็เกิดขึ้นมันจะดูแลยากนะคะขโมยขโจรเพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันไม่ได้รวดเร็วเหมือนสมัยนี้นะคะ
ใช่
เลี้ยงควายเลี้ยงวัวก็ยังต้องผูกใต้ถุนบ้านเพราะไม่มีคนเฝ้าสมัยทุกวันนี้เอาไปไว้ที่ทุ่งนาก็ไม่มีใครนะคะขโมยขโจรก็ไม่มีใครลักนะคะ ขโมย ไม่ค่อยมีขโมยนะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะเขาก็เลย
ครับไม่มีเลยล่ะ
ไม่ได้ปลูกพวกหนามพวกนี้นะคะ เขาจะปลูกไว้ในรั้ว งามเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม้ประดับแล้วก็ราคาแพงนะคะเพื่อนๆตาของตะบองเพชรก็จะเขาเอาไปเนี่ย ตัดเป็นกิ่งเป็นกิ่งที่เอาไปทาบกิ่งเล็กๆนะพ่อนี่เขาจะมามีราคามากเลยของพ่อนี่ต้องได้ประมาณสักเป็นหมื่นเด้อถึงจะขายได้เนี่ย
ใช่ เขาจะไปทำ
ต้นนี้นะ เพราะว่าดูถ้าเขาออกดอกแต่ว่า ถ้าเราอยู่ในประมาณนี้โชว์จะสวยมากได้พอ ก็หายากแล้วนะคะก็ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อด้วยพ่อชื่ออะไรนะ
พ่อสมชัยประเชิญ
สมชัยประเชิญนะคะที่อนุญาตให้
ครับครับ
นางได้มาถ่ายทำนะคะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณพ่อสมเชิญนะคะเพื่อนนี่ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ดู สวยนะคะ ถ้าดอกเขาจะออกดอกช่วงนี้แหละเขาก็เป็นดอกฤดูเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ต้นตะบองเพชรเขาก็จะมีให้ชมปีละครั้ง แต่ถ้าเขาขึ้นดอกนี่จะสวยมากเลยนะคะ รสชาติของดอกเขาก็จะเป็นเปรี้ยวๆ ผลมันกินได้ไหมพ่อ
ไอ้มันได้ครับ มันสุกแล้วก็กินได้
สุกแล้วกินได้ มันรสชาติยังไงผลมัน
มันหวานแบบ หวานไม่มาก มันพอกินได้
ครับครับนายลูกชายมารับแล้วนะคะเพื่อน FC ก็เดี๋ยวรอเวลานะคะแป๊บหนึ่ง ให้ได้สัก7 ถึง 8 นาทีก่อน
ใช่ทำงานอยู่
ลูกชายเขามาแต่งงานอยู่นี้พ่อเขาสอบครูอยู่เพิ่งจบ ก็กำลังสอบครูไปสอบชลบุรี
แล้ว
ลูกชาย
แฟนที่ไหน
แฟนอยู่บ้านคลองสานจ้ะ แฟนไกลหนูอยู่สุรินทร์หนูอยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะพ่อ
เออไอ้เลี้ยงช้าง
จ้ะบ้านหนูเลี้ยงช้างถ่ายคลิปช้างจ้ะ
ช้างเยอะไหมทุกวัน
ช้างก็ยังเยอะนะพ่อเกือบจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปเขาก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีโครงการด้วยไง การเลี้ยงช้างอะไรด้วย ก็ คนก็รักช้างเยอะก็ช่วยๆกันนะพ่อคนเลี้ยงช้างถ้างั้นอยู่ไม่ได้ ค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ก็พาเพื่อนๆ FC มาชมต้นตะบองเพชรโบราณนะคะเพื่อนๆอยู่ที่บ้าน ทุ่งหลวงตำบลติ๊กชู
คนห้วยตึกชู
ตำบลห้วยติ๊กชู
ตึก
ห้วยตึกชู
ห้วยตึก
อำเภอภูสิงห์จังหวัด
มันจะออกเขมรนะตึก
ศรีสะเกษนะคะ ตึกแปลว่าน้ำ <laughs> ตำบลห้วยน้ำนะคะ
น้ำ
<laughs> เพื่อนๆก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะพอได้รับความบันเทิงจากคลิปของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ถ้า พอใจก็ไปติดตามดูได้
ค่ะ จ้ะ ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการ อายุวรรณสุขภละปฏิทานธนสารสมบัติร่ำรวยเฮงเฮง กันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อด้วยนะคะ